ในนิทรรศการรัตนโกสินทร์ศก สองร้อยสี่สิบสอง ชมตู้ลายทองสืบสานงานศิลป์ที่ตึกถาวรวัตถุ ยังมีตู้พระธรรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งชุด คือตู้รหัสกทเจ็ดสิบเก้าถึง เจ็ดสิบเก้าจุดสาม พิเศษตรงที่เป็นตู้ชุดขาหมูแฝดสี่ใบ สมบัติของหอสมุดแห่งชาติ เรื่องราวบนตู้เป็นภาพการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สาม และเรื่องพระพุทธโฆษาจารย์เดินทางไปลังกา โดยในการตั้งตู้ทั้งสี่ใบนี้จะตั้งหันหลังชนกัน ทำให้มีลวดลายเพียงแค่สองด้านเท่านั้น ซึ่งต่างจากตู้ส่วนใหญ่ที่จะเขียนลายทั้งสี่ด้าน และที่สำคัญตู้สี่ใบนี้ได้กลับมาตั้งตรงตำแหน่งเดิม เหมือนเมื่อครั้งที่ตึกถาวรวัตถุใช้เป็นหอพระสมุดวชิรญาณ นิทรรศการรัตนโกสินทร์ศก สองร้อยสี่สิบสอง ชมตู้ลายทองสืบสานงานศิลป์ที่ตึกถาวรวัตถุหรือตึกแดง เปิดให้เข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย